สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบหก เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าศูนย์เก้า ก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป นั่นคือคำถามค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะก็มาเข้าสู่คำถามค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป ซึ่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นไปตามระเบียบเลยนะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย แต่ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พอลงแล้วค่ะ แน่นอนเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะค่ะสรุปแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ